ข้าวหน้าเนื้อร้านนี้มีขายเพียงแค่วันละ 3 ชามต่อวันเท่านั้น และนี่คือข้าวหน้าเนื้อผู้ชนะ หอม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พิมจะพาทุกคนมากินข้าวหน้าเนื้อผู้ชนะ ถามว่าทำไมเป็นข้าวหน้าเนื้อผู้ชนะ คุณเคยประสบปัญหา กดบัตรคอนเสิร์ต กดจองเสื้อผ้ารองเท้ารุ่น limited หรือจอง PlayStation 5 หรือไม่ ถ้าใครที่กดจองทันหรือได้มันมาครอบครอง ผู้นั้นถือว่าเป็นผู้ชนะ ซึ่งข้าวหน้าเนื้อร้านนี้มีขายเพียงแค่วันละ 3 ชามต่อวันเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรา 3 คนคือผู้ชนะค่ะตบมือ ตบไม่ได้ด้วยฝนตกนี่ร้านอยู่ที่นี่ฮอกไกโด Restaurant เกนชิยากินะครับ ลองดูซิว่าข้าวหน้าเนื้อผู้ชนะนี้จะรสชาติเป็นยังไงไปดูข้างในกัน
はい、お疲れ様です。北海道へようこそ。สวัสดีค่ะありがとう。
ค่ะ
เฮ้ย
Welcome to Hokkaido อุ้ยน่ารักเขาหามุมดีให้เราด้วยนะ แสงดี เข้ามาร้านคือแบบญี่ปุ่นแท้มาก คือร้านอาหารญี่ปุ่นทุกร้านเขาจะต้อนรับลูกค้าแบบอิซาเชมาเซแบบเสียงดังกระตือรือร้นนี่แหละคือพลังของญี่ปุ่น วันนี้ที่เราจะมากินนะก็คือสิ่งนี้ตรึงจำกัดวันละ3ที่เท่านั้น ได้กินอะไรปะ
อาหารเหรอ
กินข้าวเหรอ
กลิ่นของผู้ชนะ
ขิงตั้งแต่ยังไม่ทันกินข้าวเลย
ยังไม่ได้กินเลย แล้วช่วงเนี้ยเขามีโปรโมชั่นด้วย คือปกติอะราคา 999 บาท ตอนนี้คือ 499 เขาบอกเป็นข้าวหน้าเนื้อวัวและลิ้นวัวภูเขาไฟเหมาหมดอะวันนี้มี 3 ชามก็เอา 3 ชามอะวันนี้ถ้าเกิดใครมาไม่ได้กินก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินเบื่อให้แล้วกันเนาะ ร้านนี้ก็มีอย่างอื่นด้วยที่พิเศษนะ เป็นข้าวหน้าทะเลจำกัดวันละ 10 ที่เท่านั้นเฉพาะตอนกลางวัน ถ้าใครมาไม่ได้กินข้าวหน้าเนื้อก็กินข้าวหน้าทะเลก็ได้ ถือว่าพิเศษอยู่เหมือนกัน ก็ว่าจะสั่งด้วย
ด้วย
ของน่ากินเยอะนะอ๋อแล้วนอกจากนี้พิมเคยเห็นในรีวิวมาก่อน เห็นเขาว่าเด่นเรื่องสปา <laughs> เห็นเขาว่าเด่นสปาเกตตี้เหมือนกันทุกคนนี่เอาสปาเกตตี้แบบไปคลุกกับก้อนชีสมีทัฟเฟิลน่ากินสั่งด้วย เรามากินอะไรนะข้าวหน้าเนื้อ อย่างอื่นก็ถือว่าอยากลองอยากรู้
ฉันแถมฉันแถม
ไม่ได้กินให้ยับนะแต่ก็เหมือนกินให้ยับเลย ว้าวชอบความ energy แล้วก็ตะกี้พี่เจ้าของร้านเขาก็แนะนำมาว่า อันนี้อร่อยเป็นฮอกไกโดสาหร่ายทะเลหอยปังฮือพาสต้าเย็น แล้วก็อันนี้เซตอุด้งซอสถั่ววอลนัทเขาบอกสองอันนี้คืออร่อยมาก เอาด้วย
เอ้า
เอาด้วยเหรอ
เขาบอกอร่อยใช่โอเค
はい、ありがとうございます。はい。
อันนี้3
サンティあ、ไม่ได้อันนี้ว่าเคนุนที่นะ
ได้แค่หนึ่งที่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ limited menu はヌントはヌンティแล้วก็โมเลวนะคะวันนี้ booking โมเลว
ไอ้ผู้ชนะไม่สุด
คือเขาบอกว่า3ที่เนี่ยเขาจำกัด1โต๊ะได้แค่1ที่ก็คือ1โต๊ะได้1ชามขายแค่วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 โมงจนถึงบ่าย 2เท่านั้นเสาร์อาทิตย์ไม่ขายแล้วก็วันนี้ได้กินแค่ชามเดียวใครมาไม่ได้กินก็ขอโทษด้วยนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสั่งอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวสั่งเยอะๆเดี๋ยวมากินด้วยกันยังไงวันนี้ก็ได้กินก็ยังเป็นผู้ชนะอยู่อันนี้เป็น recommend เหมือนกันเป็นหอยนางรมจากฮอกไกโดแล้วก็สั่งหอยนางรมไป3ชิ้นพร้อมกับไทยซอสเซตก็คือเซตแบบสไตล์ไทยๆอ่ะมีเขาเรียกไงนะ
ตะไคร้ไม่ใช่
สะดอสเตาสเตาคืออะไร
อะไร
เขาเรียกว่าอะไร
กฐิน
กระถินมีกระถินมีน้ำจิ้มซีฟู้ดพริกเผาคือสไตล์หอยนางรมบ้านเราอ่ะขอบคุณค่ะ
โอ้สั่งเยอะมาก
ไม่นะปกติ ข้าวหน้าเนื้อเรายังไม่มาทุกคนแต่อย่างอื่นเริ่มมาแล้วนี่ เพราะฉะนั้นเราจะกินเลยหอยนางรมจากฮอกไกโดเบิ่มเบิ่มให้ดูความใหญ่ก่อนประมาณนี้เลยความใหญ่อันเนี้ยต้องสั่งแยก30 บาทเซตนี้ลองชิมลองกินกัน เชิญใส่หอมเจียวใส่กระเทียมเจียว ใส่พริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ด น่ากินแล้วก็กระถิน น่ากินมากขอโรยอีกหนึ่งกลุ่ม
โอ้ย
นี่โอ้ยตกไปแล้วหนึ่งอิตาดาคิมัส
อ้าว ไม่ได้ยินนานมาก
เป็นหอยนางรมที่พูดเลยว่าอร่อยที่สุดจริงแบบจริงคือไอตัวเนื้อหอยอ่ะพอเข้าไปในปากแล้วเอาลิ้นดุนอ่ะมันละลายเลยเว้ยแล้วยิ่งกินกับรสชาติไทยๆที่เราชอบอ่ะมันยิ่งแบบอร่อยไปหมดเลยอ่ะพิมชอบหอยนางรมอันนี้มาก
ก็คือไม่กินข้าวหน้าเนื้อแล้วเนอะ
จะกินทุกอย่างนี่แค่ออเดิร์ฟแต่มันอร่อยมากและเห็นเขาบอกว่าส่งตรงจากที่ฮอกไกโดใช้เวลาแค่1 วัน
ถือว่าไวมากนะเพราะว่าปกติเขาประมาณ3วันโดยประมาณ
ใช่
อันนี้คือมาจากบ่อของคุณโอซาวะที่ฮอกไกโดเลยทีเดียวเขาบอกว่าเป็นกูรูด้านหอยนางรมที่ทำงานมามากกว่า15ปีเลยนะเนี่ย
โหดีมากทุกคน พี่ก้าพี่โมต้องลองพูดเลยว่าต้องกินเลยต้องรีบกินด้วย
อุ้ยร้อน
ร้อน
ร้อน
ไปแล้วนะ
ไป
ถ้าอยากจะกินแบบสไตล์ฝรั่งก็เลมอนบี
ไทยสไตล์พวกเราอะ
มันไม่เหมือนที่เราเคยกินมาก่อนเลยเว้ยแล้วมันสดหวานมันคือกลิ่นฮอกไกโดพี่ถึงจะไม่เคยไปแต่ก็รู้สึกว่าได้ไปแล้ว
โอ้
<laughs> ตัวละ99 บาทเป็น99 บาทที่คุ้มค่ามาก
โอ้ยโคตรน่ากินเลย
กินเลยกินเลย
อร่อยกว่าที่นครศรีเฮ้ย
เชื่อผมอย่าง
หวานรสชาติดีไม่เค็มน้ำจิ้มอร่อย
ละลาย
นี่แค่หอยนางรมนะยังไม่ได้กินข้าวหน้าเนื้อก็รู้สึกแบบอร่อยมากเลยร้านนี้ออเดิร์ฟอีกอันหนึ่งอันนี้สามารถกินได้นะไม่ใช่ดินแต่แค่เขาทำให้มันดูเป็นดินเฉยๆเขาบอกวิธีกินก็คือจิ้มไปกับอันนี้เลยเป็น dip อะไรสักอย่างจำไม่ได้มันเป็นผักแบบสดๆเย็นๆมาจิ้มกับอะไรอุ่นๆมันน่าจะเลิศลองดู อันนี้อะไรอ่ะ
อ้าวไม่มีบอก
มันเป็นอะไรที่ Amazing มากมันละมุนมันนัวหอมหวานเบาๆเค็มบางๆอร่อยมากเลยลองลองลองอุ้ยมันดีมากเลยอ่ะ ถ้าเอาเฟรนช์ฟรายมาจิ้มน่าจะโคตรอร่อย
อร่อยมากมันคือครีม
เอาละเมนูนี้ยังไม่หมดเลยอีกเมนูหนึ่งมาแล้วนะ <laughs> นี่ทุกคนอันนี้เป็นพริกหยวก กินคู่กันแล้วอร่อยมากเลยคืออันเนี้ยมันเป็นครีมผสมกับเนยแล้วเอามาอุ่นกลิ่นมันจะเหมือนมีชีสแต่จริงๆไม่มีชีสแล้วมันละมุนละม่อมอ่ะทุกคนมันสุดยอดเฮ้ยสปาเกตตี้มาแล้ว
โอเคชีสพาสต้านะครับ
ว้าว
เร็ว
โอ้ ว้าว เป็นกระทะร้อน
ไข่ปลาแซลมอน เร็ว
ว้าว
เร็ว
เดี๋ยวเทพเพอ
Yes.
ตอนแรกนึกว่ามันเป็นบอลมาฟาด
เร็ว
โอ้ โฮมรัน โอ้ยน่ากินมาก insert
ドドンドンドドン
เดี๋ยวนะ
ドンはパスタ1分ข้าวหน้าครับอันนี้มาจากฮอกไกโดไข่ปลาแซลมอนใหญ่มากนะ
ไข่ปลาแซลมอนจากฮอกไกโด
น่ากินมากได้ อันนี้ปลาแซลมอน
อ๋อใช่
มากุโร
มากุโร
กับปลากินไม่ได้
กินไม่ได้แซลมอนมากุโรกับปลากินไม่ได้
ลูกว่ากินได้
กินได้
อันนี้ว่ากินไม่ได้
เอาตายละ
อันนี้อาหารชื่อข้าวหน้าทะเลภูเขาไฟเรียกก็ใส่ไข่ปลาแซลมอนนะครับ
ลีลาเขาดีเนาะ
はいできますせーのいやーいやーいやーขอบคุณมากครับใส่โชยุวาซาบิด้วยนะครับ
ได้เทลง ทุกคนมาเราเคลียร์เมนูเส้นก่อนเพราะว่าอาหารเขาเสิร์ฟเร็วมากมาอันนี้คือเซตอุด้งวอลนัทเขาบอกว่ามีขายแค่เฉพาะในญี่ปุ่นในไทยมีแค่ร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นที่ขายใส่ผักโรยใส่แค่นี้แหละอันนี้คือเทมปุระอู้กรอบมากแม่กรอบบางอะทุกคนฟังเสียงก็รู้แล้วจิ้มกับแกงกะหรี่อันนี้แล้วก็กินยังไงวะจิ้มไปเลยเหรอกินไปเลยเหรอกินไม่เป็นอ่ะกิน เป็นไก่ทิ้งไว้นานแล้วนะยังกรอบอยู่เลยลองอันนี้กันอุด้งอุด้งต้องทำยังไงวะ <laughs> เราจะกินแบบคนญี่ปุ่นสไตล์ อุด้งเส้นเหนียวนุ่มเต็มปากเต็มคำแล้วก็น้ำจิ้มหรือน้ำซุปไม่รู้ feel เหมือนมายองเนสแบบนวลๆมากๆหอมๆอร่อยอ่ะ
มันเขียนว่าซอสถั่ววอลนัทอะ
อร่อยมากเลยเส้นเขาคือสุดยอดเลยทุกคนเหนียวนุ่มหนึบ ขออีกคำ มีกับเทมปุระ สวรรค์ของคนรักอาหารญี่ปุ่นนี่ทุกคนพิมชอบเมนูนี้มาก มันคือคาโบนาร่าแซลมอนไข่แซลมอนแล้วก็ไข่พิมชอบตรงที่ว่าเขาปักธงด้วยทุกคนคือเมนูอะไรที่ปักธงก็ตามพิมจะรู้สึก feeling แบบเมนูคุณหนูอะ เรากินสปาเกตตี้โดยใช้ตะเกียบมันก็รู้สึกแปลกๆใช้อันนี้ดีกว่าเราจะได้กินทุกอย่างรวมกันภายในคำเดียวอ่ะเส้นประมาณนี้เอาเนื้อแซลมอนกับไข่แซลมอนมาเยอะๆนี่ทุกคนใครที่ดูอยู่และหิวต้องกินอะไรด้วยกันนะแต่ถ้าดูตอนกลางคืนใครแอบต้มมาม่าคอมเมนต์บอกรายงานตัวเดี๋ยวนี้ ทำไมมันอร่อยหมดเลยอ่ะไข่แซลมอนอร่อยมากทุกคนไข่แซลมอนจากฮอกไกโด โคตรชอบโคตรอร่อย เจาะไข่เลยเหรอทำใจรับตรงนั้น สุดยอด สุดยอดสิ่งนี้นั้นคือฮอกไกโดสาหร่ายทะเลหอยเป๋าฮื้อพาสต้าเย็นหน้าตาเขาดูดีนะมันจะเริ่มดูไม่ดีภายใน3 2 1
วันนี้เลยเหรอ
ไม่เคยกินเลย ลองกินไปด้วยกัน มันมีกลิ่นบางอย่างที่แบบ หอมกุ้งเข้าไปในปากแล้วก็มีความเปรี้ยวหน่อยๆน่าจะเป็นสาหร่ายทะเลที่แบบมันมีรสชาตินี้คือหน้าตามันดูจืดแต่จริงๆมันมีรสชาตินะทุกคนต้องลองเองข้าวหน้าทะเลภูเขาไฟแล้วก็ข้าวหน้าเนื้อมาเลย <laughs> เอานี้ก่อนเทียบกับหน้า
โอ้
ก็เยอะอยู่นะกินคนเดียวก็คือมีจุกจนถึงเย็นจะกินยังไงให้มันไม่เลอะ
ไม่มีทางเลย
<laughs> อ่ะล้มก็ล้ม อุ้ยยังไม่เห็นข้าวเลยนะอุ้ยอย่าบอกนะว่าล้นๆนี่คือเนื้อเน้นๆคือข้างในไม่เห็นข้าวเลยอ่ะเนี่ยดูดิอ๋อข้าวอยู่ตรงนี้ทุกคนราคาตามนี้ดิ <laughs> ในตักข้าวขึ้นมาหน่อยหนึ่งอันนี้แซลมอนอันนี้กินไม่ได้
เออ
ความสดของเนื้อปลาความอร่อยของไข่แซลมอนแต่เข้าใจว่าทำไมต้องให้ใส่วาซาบิกับโชยุเพราะว่าเหมือนพอกินไปเรื่อยๆมันจะเลี่ยน
จุใจอ่ะเนี่ย
โอ้เต็มปากเต็มคำมาถึงพระเอกของเรากันดีกว่าทุกคนเราเตรียมมานานแล้วแต่เรายังกินไม่เสร็จนี่อุปกรณ์มาแล้ว
ミュージックスタート。食べるよอันนี้ beef fillet トリュフオイル
อ๋อ
special sauce
special sauce
シャキーン
โอ้โหทัฟเฟิล
ドーンありがとう。
สุดยอด
すごい。
ทัฟเฟิลคือแน่นมากโรยแบบไม่ยั้งกันเลยปัญหาเดียวที่กังวลตอนนี้คือเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหม
Just like the boom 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 boom
มีการย้ายสถานที่เกิดขึ้น
และนี่คือข้าวหน้าเนื้อผู้ชนะดึงเขาบอกว่ามันมีเนื้อวัวแล้วก็ลิ้นวัวอยู่ด้วยนะครับมาทุกคนเราจะได้ลิ้มรสรสชาติของข้าวหน้าเนื้อผู้ชนะแล้วถึงวันนี้เราจะไม่ได้กินด้วยกันชามละคนแต่วันหน้าเราจะเตรียมกันว่าเราจะไม่รู้จักกันแล้วเรามานั่งคนละโต๊ะ
นิสัยไม่ดี
แล้วพอได้ปุ๊บเราก็จะมานั่งรวมกันมากินด้วยอย่าด่าพูดเล่นพูดเล่นจริงๆเขาก็สงวนสิทธิ์อยากให้ทุกคนได้ลิ้มลองแหละเขาเลยจำกัดชามละ1โต๊ะนะทุกคนแบ่งสัดส่วนชัดเจนเลยพิมพ์กินส่วนเนื้อใช่ไหมพี่โมกินไข่หวานพี่ก้ากินข้าว
ให้กินแค่ข้าวอะนะ
แบ่งกันกินไงมาลองกินดูซิเป็นยังไงหกแน่ๆทุกคนอ๋อมันมีอันนี้ด้วยโรยนิดนึงเพื่อให้สวยๆและนี่คือข้าวหน้าเนื้อผู้ชนะเราจะได้กินภายใน3 2 1หอม เนื้อนุ่มมากนึกว่ากินแบบแนวแนวแซลมอนอะมันนุ่มๆหนึบๆอย่างนั้นอะแล้วหอมทัฟเฟิลหอมกลิ่นซอส special ของเขาหอมทุกอย่างอยู่ในเนี้ยแล้วตัวเนื้อมันนุ่มมากทุกคนพี่ไม่รู้ว่ามันคือลิ้นหรือเนื้อหรืออะไรอีกคำอันนี้คืออะไรอันนี้คือส่วนอะไรอะ
น่าจะเนื้อ
เนื้อมันจะมีความเคี้ยวๆหนึบๆนิดนึงขอเนื้อเน้นๆเต็มๆคำ สุดยอด นี่สินะรสชาติของผู้ชนะโอ้มันอร่อยมากทุกคนนี่ขนาดกินอยู่ยังรู้สึกน้ำลายไหลอะอยากให้ทุกคนต้องลอง
ในมุมคนที่ได้กลิ่นอย่างเดียวนะหอมชิบหายเลยอะ
โอ้จังหวะนี้
มึงก็ตักให้
หรอ
ใจร้ายมาก
เนื้อยิ่งเคี้ยวยิ่งนุ่มมีความหนึบหน่อยๆเคี้ยวอร่อยโอ้โห พูดได้แค่ว่าผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้กิน แบ่ง ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าอร่อยตะกี้ลืมให้ดูว่าความใหญ่มันเท่าไหร่จริงๆมันสูงกว่านี้นะแต่พิมทำตกไปแล้วใหญ่กว่ามือพิมอะกล้าพี่โมลอง <laughs> ตักเลยตักเลยตักเลย เป็นไง
โง่
โอ้
อร่อยกันเลย
โอ้ยพี่โมพูดอร่อยอะทุกคนโอ้พี่โมพูดอร่อย
โอ้โหสุดยอดอะไม่ได้เหนียวแบบเหนียวสู้ฟันขนาดนั้นอะ
แค่ให้รู้สึกว่ามันเคี้ยวอะแต่มันไม่ใช่เหนียวแบบ ติดฟันนะเนอะวะ
สุดยอด
พวกคีเวอร์
โอเคไม่ต้องกิน
กิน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 อย่าเพิ่งขัดดิ
ไงล่ะคุณผมบอกแล้ว
กูพูดอะไรก่อนเดียวเนื้อนุ่มมันหอมมากซอสอร่อยทัฟเฟิลหอมเข้ากันแบบเป็นก้อนเดียวกลมๆไอ้ไข่หวานนี่ก็ทำให้แบบมีสัมผัสนุ่มๆลิ้นโอเคหมดเลย
มันเป็นอะไรที่แบบเราพูดได้มากกว่าคำว่าอร่อยไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยมันอร่อย
มันจะมีอีกเวลนึงคืออร่อยสัส
<laughs> แต่มันจะดูไม่สุภาพเราจะพูดคำว่าอร่อยจัดๆเลยกัน
เหมือนที่เชฟบอกอร่อยมากๆอร่อยมากๆจริงๆว่ะ
พูดมากอย่าหาว่าอวยกินดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยทุกคนต้องมาว่ะนัดเพื่อนมากินหรือไม่ก็นัดเพื่อนแยกโต๊ะ กินข้าวกัน โอเคพี่กล้ากินผักเดี๋ยวพิมกินข้าวหน้าเนื้อเดี๋ยวพี่โมกินที่เหลือขอบคุณค่ะ
ใจร้ายมากเลยเอากระถินมาได้ไหม
ทางนี้ค่ะทางนี้ตามมาตามมาทางนี้ทางนี้
ตัวญี่ปุ่นนะ
วันนี้ทั้งหมดที่กินมารู้สึกว่ามันอร่อยทุกเมนูเลยทุกคนโดยเฉพาะเมนูข้าวหน้าเนื้อผู้ชนะสุดยอดมากและยิ่งช่วงนี้เขาบอกว่าคนเยอะมากถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้จองประมาณเดือนหน้าเพราะช่วงนี้คือคิวเต็มแบบนั้นนั่นนั่นทุกวันเลยถ้าใครอยากจะเป็นผู้ชนะก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนหน่อย <laughs> ขนาดเราคิดว่าเราจะได้กินคนละชามยังไม่ได้กินเลยสำหรับใครที่ได้มากินหรือเคยกินแล้วคอมเมนต์บอกด้วยว่าเป็นยังไงประทับใจไหมพิมได้มากินแล้วพิม happy มากอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลยครับ
มันมีแค่อร่อยกับอร่อยสัส
ถ้าใครอยากจะมากินข้าวหน้าเนื้อผู้ชนะสามารถกินได้วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 โมงจนถึงบ่าย 2 นะเสาร์อาทิตย์ไม่มีนอกเหนือจากข้าวหน้าเนื้อเนี่ยก็ลองเมนูอื่นดูแนะนำหอยนางรมคือสุดยอดทุกคนตาตึงใจมากกินแล้วเหมือนได้ไปฮอกไกโดทั้งๆที่ยังไม่เคยไป <laughs> ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบถ้าใครดูแล้วอยากกินแท็กเพื่อนแท็กแฟนชวนเพื่อนส่งลิงก์ให้เพื่อนให้แฟนดูพูดเลยว่าดีมากควรมาลองไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปว่าตายว่าโชว์มาทางนี้ทางนี้กดจิกดจิ
ไม่มั่นใจว่าทัวร์หรือแบบครูอนุบาลนะเดี๋ยวให้เด็กเดินตามอ่ะ
<laughs>
Helikopter, helikopter.